โลก
ครับ
หมดประเทศไทยหลังนี่สวยกว่าทุกจังหวัด
อ่าครับผม
ในภาคอีสานนะ
ครับ
ครับ
ตาก็เป็นเป็นผู้แก่สลักตอนไปซ่อมวัดไหนตาก็ไปซ่อมได้ได้ใบประกาศที่แรกไปซ่อม ตามร้อยเอ็ดแล้วนั่น
ครับ
ไปประกาศพอซ่อมเสร็จแล้วก็ รับใบประกาศพอเสร็จแล้วก็ไปรับโล่ ที่กรุงเทพแล้วก็ที่มาหาวิทยาลัยขอนแก่น เอาเป็นเป็นตัวอย่าง
ครับ
จะให้ ให้อาจารย์ดู
ครับ
ไม่ได้เขียนนะตาไม่ได้เขียนตัดเอาเลย
ขอบคุณครับ
นี่คือลายชื่อว่า
ไม่ใช่
มีชื่อเรียกไหมครับ
แล้ว ไอ้นี่นะ นี่เราเป็นไอ้ลายเศรษฐศาสตร์ กนกใบเทศ
กนกใบเทศ
ลายเศรษฐศาสตร์แต่ต้องพับกระดาษไปก่อน
ตัดนานไหมครับตัวนี้
ไม่นานไม่สองร้อยเลย
ส่วนใหญ่แล้วลายจะอยู่ที่ไหนครับคุณตาลายลายตัวนี้จะอยู่จะอยู่ที่ตรงไหนของวัดครับส่วนใหญ่แล้ว
นะ แล้วแต่เราจะไปที่ไหนก็ได้
อ๋อแล้วแต่เราจะออกแบบเลย
ออกแบบอะไรก็ได้
อืมครับ
ปกติแล้ว
แล้ว แล้วแล้วงานแกะสลักนี่ถือเป็นงานจิตรกรรมหรือเป็นสถ
งานจิตรกรรม
จิตรกรรมใช่ไหมครับ
เออ
อืม
ลายนี้เราจะแกะนั่นก็ได้หยวกกล้วยก็ได้
ครับ
อืม
หยวกกล้วยหรือนี่ลายหยวกกล้วยก็ได้
ครับ ครับ
แล้วแต่เราจะแกะหรือเราจะติดตามที่ไหนก็ได้
ครับ
อันนี้ ลายนี้ตามันทำเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
ลายนี้เป็นลายเศรษฐศาสตร์
อ๋อ
การผสมผสานกันใช่ไหมครับ
ประสานกัน
ครับ ปกติแล้วแกะแบบนี้คุณตา แกะนานไหมครับ
ไม่นานหรอก
ใช้เวลาประมาณกี่วันเวลาแกะจริงๆกับไม้ครับในในหนึ่งลายเนี่ย
อันนี้ลายเศรษฐเวชศาสตร์สำหรับบุญมหาการบุญกฐินหรือบุญอะไรแล้วแต่ เอาว่า